ต่อไปราศีพฤษภประจำเดือนธันวาคมเรามาดูกันนะคะ การเงิน การงาน ความรักอ่า สำหรับเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินเป็นการ เตือนแล้วกันนะคะว่าเรื่องการเงินโอเคช่วงนี้หนูได้เงินเริ่มเป็นกอบเป็นกำแต่ให้ระวังเรื่องการเงินนะคะ การใช้จ่ายหรืออะไรเงี้ยให้มีสตินะคะ หนูจะได้เงินเข้ามาเรื่อยๆนะตอนนี้ได้เงินเข้ามาเรื่อยๆแต่ให้ระวังการหยิบยืม การค้ำประกัน การทำสัญญาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเงิน หยุด เมื่อไรที่ให้ยืมเท่ากับให้นะคะ แล้วก็ค้ำประกันเนี่ยไม่ได้ ถ้าเราค้ำเราก็จ่าย โอเคเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรที่มันกระจุกกระจิกเงี้ย ก็ให้ลดนะคะ แต่หนูจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่ตั้งตัวเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ อย่างเช่นอ่ะรถพังบ้านซ่อม กระจุกกระจิกจะเป็นเงินกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่พอปีหน้าไปเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นดาวลงนะคะ ส่วนเรื่องการงานยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการรับทรัพย์ โกยค่ะลูก ขยันค่ะลูก เดือนนี้การงานหนูพาได้เงิน นะคะ ใครทำงานบริษัทก็ทำให้ผู้ใหญ่เห็นหน่อยว่าเอ้ยฉันทำงานได้ ใครค้าขายก็เตรียมตัวปังช่วงปลายเดือนนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่อย่างที่แม่บอกได้เงินมาก็มีใช้จ่ายออกไปเรื่อยๆ แต่ยังโชคดีที่เรื่องงานพาเงินเข้ามานะคะ พาเงินเข้ามาใครที่คิดลงทุนอะไรทำเลย ไม่ต้องรอสำหรับราศีนี้ไม่ต้องรอ ฉันทำได้ และหนูจะทำได้ตามที่หนูคิด ส่วนเรื่องความรักนะคะ ตอนนี้ถ้าเราคิดหวาดระแวงคนที่เรารัก หรือ เหนื่อยกับความรักที่เป็นอยู่นะคะ ความผิดแล้วผิดอีกของเขา หรือ อะไรก็ตามที่ทำให้เรากังวลตอนนี้ เราต้องถามตัวเองก่อนว่า เรายังรักเขาอยู่ไหม ข้อหนึ่งนะ เรายังรักเขาอยู่ไหม ข้อสอง ทนไหวไหม ข้อหนึ่ง ถ้าไม่รักแล้ว เลิกแม่งเลย ข้อสอง รักอยู่ แต่ทนไหว ทนต่อไป เอาให้เขาเอาน้ำร้อนสาดทุกวันอะทนได้ทนไปดิ ทนได้ทนไปดิ ทนจนกว่าหนูจะทนไม่ไหว และเดินออกมาแบบสวยๆ เพราะนิสัยหนูเป็นคนที่ต้องถึงที่สุดหนูถึงจะยอม ในเมื่อหนูเป็นคนอย่างนั้นหนูก็ทนให้ถึงที่สุด ในเมื่อมันจะไม่รักตัวเองขนาดนี้ก็ทนมันไปให้ถึงที่สุด แต่เมื่อไรที่หนูทนถึงที่สุดหนูต้องสัญญาเนาะ ว่าหนูจะกลับมารักตัวเอง หนูต้องสัญญากับแม่นะว่าหนูจะกลับมารักตัวเอง หนูทนให้สุดไปก่อนลูก แต่จำไว้เสมอนะลูก ความดีแลกความรักไม่ได้ คนมันไม่รัก เอาปืนไปจี้มันมันก็ไม่รัก เหมือนคนเราอะลูก หิวข้าวอะ ต่อให้แม่งเป็นข้าวเปล่าคนก็กินอะ เหมือนความรัก ต่อให้มึงเป็นใครกูจะรักก็รักแต่ถ้าเขาอิ่มอะแทบจะแบบโอ๊ยเคี้ยวให้เข้าปากเขายังไม่กินเลยเพราะอิ่มอิ่มคืออะไรไม่รักไง ไม่รักก็คือไม่รักนะลูกเจ็บแต่จบ เจ็บแต่จบนะลูก แต่สำหรับใครที่ อยากยังไม่มีคู่และอยากมีคู่ตอนนี้แม่ก็อยากให้ อยู่สวยๆไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้า ไปเสี่ยงมีความรักก็อาจจะเจ็บช้ำได้อีกเพราะอาจจะเจอคนมีเจ้าของ นะคะพักก่อนลูกพักก่อนถ้าจะมีทีมมีปีหน้าเลยนะคะมีแบบสวยๆปีหน้าเลยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ถามแม่แล้วหนูจะมาเสริมเรื่องอะไรเรื่องความรักเรื่องเงินน่ะในเมื่อมันจะปังหนูอยากปังกว่านี้นะคะถ้าอยากปังกว่านี้นะคะไม่อยากพังกว่านี้หนูต้องมาปักเจ้าทรัพย์ เรียกรักเรียกคู่ ปากเจ้าทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองนะคะคือการลงอักขระที่ปากให้เป็นวจีศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าอะไร อาชีพที่หนูทำมันเกี่ยวกับปากพูดและได้เงิน ค้าขายและได้เงินพูดจาอะไรผู้ใหญ่เชื่อถือผู้ใหญ่เชื่อฟังใครที่แบบเออผู้ใหญ่ไม่ค่อยฟังลูกน้องไม่ค่อยฟังแม่แนะนำนะคะ ปากเจ้าทรัพย์เป็นอะไรที่ the best the best เลยค่ะลูก เพราะว่าอะไรคนเราเช้ามาทำอะไรพูด ถูกไหม คำพูดวาจาเป็นสิ่งสำคัญปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะคะคุณลูกมันสำคัญมากนะคะแม่แนะนำว่าสำหรับราศีพฤษภแนะนำให้มาสักปากเจ้าทรัพย์นะคะมันจะช่วยเรื่องความรักเรื่องการเงินการงานของหนูในปีนี้นะคะเสริมรอรับความปังในปีหน้านะคะฝากไว้ด้วยนะคะ